ถ้าคุณเป็นผู้นำและยังไม่แน่ใจว่าจะนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาช่วยองค์กรได้ยังไง คอร์สนี้คือคำตอบของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทิพาจินต์ ไพพิสุทธิกุล อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ มีประสบการณ์ในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก การประยุกต์ใช้ AI ในองค์กรและงานวิจัยต่างๆ รวมถึงการดีไซน์คอร์สเพื่อเอา AI ไปช่วยให้คนทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นในองค์กร หลักสูตรนี้เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับผู้นำหรือว่าข้าราชการระดับสูงโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะปูพื้นฐานตั้งแต่ AI คืออะไร Machine Learning คืออะไร แล้วก็ Generative AI ที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ ตรงนี้คืออะไรนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังแนะนำนะคะว่า Prompt Engineering ที่เขาใช้กันปัจจุบันเนี่ยเขามีหลักการใช้ยังไงนะคะ แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยการพูดถึงการทำ AI Transformation ค่ะสำหรับองค์กรนะคะที่อยากจะเอา AI เนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้พนักงานหรือว่าคนในองค์กรทำงานได้ดีขึ้นค่ะ หลังจากที่เรียนจบคอร์สนี้นะคะ ผู้นำหรือว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยก็จะเห็นความสามารถของ AI ค่ะ แล้วก็จะรู้ว่าเราจะใช้ AI เนี่ยมาประยุกต์ในองค์กรของเราได้ยังไงนะคะ รวมถึงรู้ถึงข้อดีข้อเสียข้อจำกัดของ AI ด้วยค่ะ ผู้นำที่ดีต้องเห็นโอกาสก่อนใคร และ AI คือโอกาสแห่งอนาคตที่คุณต้องคว้าไว้ มาเรียนรู้และปรับตัวในยุคของ AI ไปพร้อมกันค่ะ